นี่คือบทสรุปเรื่องเกมอำนาจและมายาคติของความเป็นชาติ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังความขัดแย้งใหญ่ ๆ หรือสงครามเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคนทั้งชาติเลย แต่เป็นแค่เกมของผู้มีอำนาจไม่กี่คนเท่านั้นเอง ประเด็นหลัก ต้นตอของสงครามส่วนใหญ่มาจากความขัดแย้งส่วนตัวของผู้มีอำนาจล้วนๆเลย แต่แทนที่เขาจะไปเคลียร์กันเองนะ เขากลับใช้คำว่าชาติมาอ้าง แล้วก็ดึงคนทั่วไปที่ไม่ได้มีปัญหากันเลยเนี่ย ให้เข้ามาเคลียร์กันสู้กันแทน ชาติคือเครื่องมือที่ใช้แบ่งแยกเราออกจากเขาทำให้คนที่ไม่เคยรู้จักกัน ไม่เคยเกลียดกัน ต้องกลายมาเป็นศัตรูแล้วก็ฆ่ากันในที่สุด คนธรรมดาก็เลยกลายเป็นแค่เบี้ยในเกมที่ต้องไปสู้ไปตายเพื่อผลประโยชน์ของคนอื่น เวลาที่เขาต้องการคนไปรบเนี่ยคำว่ารักชาติจะถูกเอามาใช้ปลุกใจทันทีเลย แต่พอสงครามจบปุ๊บ ผลประโยชน์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นดินแดนหรือทรัพยากร มันไม่เคยตกเป็นของประชาชนที่ไปสู้เลยนะ แต่มันกลับไปอยู่กับคนมีอำนาจกลุ่มเล็ก ๆ กลุ่มเดิมนั่นแหละ มันก็เลยอาจจะพูดได้ว่า ชาติเป็นแค่มายาคติที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นเครื่องมือให้คนบางกลุ่มใช้หาประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้นเอง